ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับรายการ The Corner นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปัญหาที่บางคนก็เป็นและบางคนก็ไม่เป็นนะฮะ สำหรับการลง Windows ใหม่นะครับผม คือน่าจะเป็นเฉพาะ Windows 7 หรือ Windows อะไรผมไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมลง Windows 7 แต่ก่อนนี้ผมใช้ Windows 10 นะครับ คือมันมีปัญหานิดนึงกับเน็ตอินเทอร์เน็ตผมนะครับ ผมก็เลยต้องกลับมาใช้ Windows 7 เหมือนเดิมนะครับผม การลง Windows 7 ครั้งนั้นนะครับผมลงครั้งแรกนะครับผม คือผมลงด้วย USB ใช่ป่ะ พอลงเสร็จนะ คือ USB มันต้องเสียบในรู เสียบอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะ USB จะเสียบได้นะ เสียบเข้า แต่ลงครั้งนั้นมันเสียบอะไรไม่ได้เลยนะครับผม คือเสียบแฟลชไดรฟ์หรือเราเตอร์ที่ใช้ USB นะครับผม เป็น USB คล้ายๆแบบใช้แทนสายแลนนะครับ เป็นใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน USB นะครับผม อ๋อ ก็ ลง driver ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าการลง driver ไอ้ USB LAN ไอ้ USB แทนสายแลนนะครับผม มันต้องเชื่อมต่อเอาสายเชื่อมต่อกับเราเตอร์ตอนลง driver นะครับผม มันก็ลงไม่ได้ นะครับผม แล้วผมก็ลงตัวไอ้ USB ไอ้ปล่อย Wi-Fi ไอ้ปล่อย Hotspot นะครับผม มันก็ลงไม่ได้ เพราะว่ามันก็ต้องให้เรา เสียบช่อง USB นะฮะ แต่เมาส์กับคีย์บอร์ดใช้ได้นะครับผม ก็คือจะมาสอนวิธีแก้นะครับ หรือว่า มันก็แก้ ผมไม่รู้นะมันจะแก้ได้ทุกคนหรือเปล่า แต่เผื่อใครที่ คิดว่ามันน่าจะ ลองดูดีกว่าปล่อยให้มันไปอะไรเลยนะครับแต่เป็นแค่ Windows 7 นะครับผมที่เป็นนะครับผมก่อนอื่นนะครับผม เข้าไปที่ Google ครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะ copy ฝากชื่อมัน นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนี่ยไว้ให้นะครับผม ตรงด้านล่าง description นะครับผม ก็ให้เลื่อนลงมาครับ เราดาวน์โหลด Intel USB 3.0 X Host Controller Driver นะครับ เป็น 4.0.4.51 เป็นไฟล์ zip นะครับผม คุณโหลดมาจะได้ไฟล์นี้มาแล้วก็ extract all นะครับ หรือเข้าไป มันจะเหมือนวินคล้ายๆ WinRAR นะครับผม จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ Setup กด Yes ไป ก็เหมือนติดตั้งโปรแกรมมากด next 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 ไปนะครับผม แล้วมันก็จะติดตั้งให้มันเหมือนติดลง driver ทั่วไปนะครับผม ผมทำแค่นี้มันก็ USB ก็เข้าเลยนะครับผม จากที่ไม่เคยเข้าอะไรไม่เคยเข้านะครับผมตอนนี้ผมยังต่อเป็นUSB router นะครับผมเป็น เนี่ย DSL USB router นะครับผม ผมก็ ไปอ่านหาในเฟซนะครับตามจริงมันเป็นของ ทางเดียวเขา มาแก้ปัญหาให้สำหรับเพื่อนๆนะฮะแต่ผมก็เลยลองเอามาดูเฮ้ย มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมก็ลองมาใช้ดูก็ได้นะครับผม แต่ถ้าใครเปิดเข้ามาแล้วใช้ไม่ได้ นะถามว่าเราจะใช้เน็ตยังไงนะครับผม คือขั้นแรกถ้ามันยังต่อแลนได้นะครับผม คือมันคนมีเราเตอร์ที่ต่อแลนได้ก็ลงหาโหลด driver LAN มาก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะลง Windows หรือไปโหลดจากเครื่องอื่นแล้ว เฮ้ยมันโหลดเครื่องอื่นไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ามัน ต้องเสียบ USB ใช่ไหมวะ ไม่งั้นก็เนี่ย ลงใส่แผ่นก็ได้ครับผม เอา driver ลงใส่แผ่นก็ได้นะครับตอนค้างเพราะว่ามันลง driver อยู่ นะครับผม ก็ลงให้มันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับผม จากนั้นนะฮะ อยากใครลง เพิ่งลง Windows 7 ใหม่ถ้าไม่กลัวไม่ถ้ากล้าจริงๆนะก็ใช้ไอตัว Driver Booster หรือโปรแกรมลง Driver Automatic อย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ไปหาลงได้นะแต่ถ้ามันขึ้นเตือน ว่า นี่ถ้ามันขึ้นตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้แล้วก็ให้ install ตัวนี้ ถ้ามันขึ้นปั๊บแต่มันลง มันโหลดเสร็จแล้ว แล้วมันลงมัน install อย่างเงี้ย install เสร็จคือเมาส์กับคีย์บอร์ดค้างเลยครับผม เหมือนเราเสียบ มันคือจ่ายมาแค่ไฟติด ไฟเมาส์ติดนะครับแต่ผมจะขึ้นภาพให้ดูไฟเมาส์ติดนะฮะแต่ ไฟไอเซนเซอร์แดงๆข้างล่างเมาส์ไม่ติดนะฮะแล้วก็ไฟคีย์บอร์ดของผมเป็น RGB มันก็ไม่ติดนะคีย์บอร์ดอะไรก็ไม่ติดนะฮะทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับผม คือมันก็ค้างก็ต้องลง Windows อีกครั้งหนึ่งนะครับก็หาวิธีตอนนั้นก็ใช้ ยอมจำนนกลับมาใช้ Windows 10 เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องมีปัญหากับเน็ตนิดนึง นะครับสุดท้ายก็ไปหามาได้ก็ดีใจมากเลยนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับใครที่ยังสงสัยหรือยังทำไม่ได้นะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าได้ที่ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมอันไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับผม ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แก้ได้แล้วนะครับเผื่อใครเป็นก็ตอนนั้นผมไปหาข้อมูลนะฮะ มันก็ มีคนเป็นเยอะเหมือนกันนะครับผม อะไรนี้ทางนี้อันนี้มันไม่ลงว่ะ ช่างมันนะ โอเค ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ